สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ผมอยู่บ้านสวนครับ เนี่ย บรรยากาศยามมื้อแลงๆครับค่ำๆมืดๆครับ นี่ มื้อนี้ ซื้อเนื้อมาพร้อมครับผมมาไว้สิจุ นี่เบิ่งครับผมเนื้อ เห็นบ่ เนื้อสดๆครับผมพี่น้องมา นี่ ลองเบิ่งก่อนตับก่อนเอาตับเอาตับ เออ นั่นแหละนี่ครับผมคุยแจ่ว แจ่วกับปรุงอย่างแซ่บอ่ะเฮ้ยฮะกึบนี่เห็นบ่พี่น้องอุ้ยเบิ่งเนี่ยตับครับผม โอ้ กรึบ อือหือ โอ้สุดยอดพี่น้องนี่ดูดนิ้วพร้อมเป็นจั่งใดอ่ะอีกจักคำกันนะเอาเนื้อครับผมบัดนี้ นี่ เนื้อสองตอนเลยนะ คุยแจ่วครับผมอุ้ยคุย แจ่วแซ่บพี่น้องคุยคุยหลายๆกัน นี่เห็นบ่ครับผม นี่คลุกอีกรอบนึง มาบาดนี้ อึบนี่เอา จึ๊บ แซ่บคือเก่าดูดนิ้วเลยเห็นบ่พี่น้องนี่จุบจุบ เนี่ยอย่างแซ่บครับผมพี่น้อง ค่ำแล้วครับผมมืดแล้วบัดนี้ตอนนี้เดี๋ยวก็นี่นกเขาผม มืดแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะ หาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับผมมืดแล้วมื้อนี้ พอดีไปไต่ ปูมาครับผมไปไต่ปูมา เนี่ยตัวงามตัวใหญ่ๆครับเบิ่งเนี่ยปูโอ้ นี่ หาไต่เอาครับผม ไปไต่อยู่ตลาด <laughs> นี่ครับผมเบิ่งเนี่ยปู อ่ะเริ่มทำเมนู มื้อนี้จะเฮ็ดปูผัดผงกะหรี่นะครับนี่ใส่ หยังก็หัวหอมหัวหอมใหญ่ครับ ผัดผัดทอดๆก่อนใส่เนื้อปูลงไปแบบนี้ ใส่ลงไป นี่ ไปไต่มาเมื่อคืนครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับปู แซ่บๆนำกันกินข้าวแลงครับผมนี่ อ่ะ นี่คลุกจักหน่อยครับผม คนคนคนเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องนี่ เบิ่งใกล้ๆครับ ไง ปูสดๆครับผมพี่น้อง เนี่ยปิดฝาครับผมบัดนี้ฝามา ปิดฝาไว้ครับ รอให้ปูสุกจักหน่อยก่อนนี่เริ่มสุกจักหน่อยแล้วครับสุกเริ่มสุกจักหน่อยนะปูเริ่มสุกจักหน่อย ก็ คลุกเข้ากันจักหน่อยก่อน เดี๋ยวก็จะเอาผงกะหรี่ปิดฝาไว้ครับผงกะหรี่มาปึ๊บนี่เทลงไป เนี่ย เทลงไปเนี่ย มีไข่มีผงกะหรี่นะครับผมอยู่นี่ซื้อมาคลุกคลุกเข้ากัน เนี่ยเอากับ ผัดผัดไปน้ำครับคนๆไป นะครับผมกระเทลงไปเทเบิดเลย เทเบิดเลย ใส่ลงไปเบิ่งนะครับผมอู้นี่เบิ่งปูสุกเลยเด้เริ่มสุกแล้วครับผม เหลือผงกะหรี่ให้มันสุกแล้วก็ เฮาก็จังสิได้เติมผักครับนี่คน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 จักหน่อย เนี่ยเห็นบ่ เหลืองหุยหอมนะครับผมเตะดังแล้วนี่ กินเตะดังหอมหวนหวน นี่ เอาผักมาบัดนี้ โรยผักลงไปครับอึบ ขึ้นฉ่ายครับ ใส่ขึ้นฉ่ายอย่างเดียวก็พอครับผม โรยลงไป อ้าว คนจักหน่อย นี่ คนจักหน่อยครับ อู้ย เบิ่งนี่ หอมหวนๆ ครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับผม บาดนี้ นี่เบิ่งครับ ตักมากับแกล้มก่อนครับผม ตัวหนึ่งครับ นี่ อ๋อ ซิมไข่ก่อนครับผม ไข่คลุกผงกะหรี่นี่ ซิมเบิ่งก่อน มา นี่ ฮ้อนๆ ครับผม มันมีเนื้อปูนำ มีไข่พร้อมครับผม นี่ ปึ๊บ แซ่บ มา บาดนี้ ลองเนื้อปูแน่นๆ กันนะครับ เบิ่งแน่ โอ้ย เนื้อปู ไต่มาครับ นี่ โอ้ย นี่เนื้อมันครับผม กินหม่องนี้ละ มา อึ๊บ นี่ เบิ่งครับผมพี่น้อง ฮ้อนครับ ฮ้อน เนื้อแน่นๆ นะครับผมนี่ อึ๊บ โอ้ ฮ้อนครับผมพี่น้อง นี่เห็นบ่เนื้อ เนื้อแน่นๆ ครับ อย่างแซ่บครับผมพี่น้อง สุดยอดเลย โอเคครับผมพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ